หลังจากเหตุการณ์ในห้องใต้หลังคา มิลิน ดาว และแป้งต่างกลับไปพักผ่อนที่ห้องของตัวเอง แม้ร่างกายจะอ่อนล้าเพียงใด แต่จิตใจของมิลินยังเต็มไปด้วยความคิดวนเวียนไม่จบ เธอนั่งอยู่บนเตียงคิดถึงสร้อยข้อมือผ้าสีซีดที่เพิ่งหายไปในมือเธอ ทุกอย่างมันคืออะไรกันแน่ เธอพึมพำมาเบา ก่อนล้มตัวลงนอน ดวงตาค่อยๆปิดลงด้วยความอ่อนเพลีย แต่แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ มิลิน เธอสะดุ้งเฮือก ลืมตาขึ้นทันที รอบตัวมืดสนิท นี่ไม่ใช่ห้องของเธอ เธอยืนอยู่กลางทาง เดินยาวที่ทอดไปสู่ความว่างเปล่า กำแพงสองข้าง เป็นไม้เก่าแก่ แตกร้าว มีรอยเปื้อนคราบน้ำตา บรรยากาศเย็นเยือกราวกับมีสายลมพัดผ่านตลอดเวลา ที่ปลายสุดของทางเดิน แสงสลัวสีขาวนวลส่องลอดออกมาจากประตูไม้บานหนึ่ง มิลินกลืนน้ำลาย ลมหายใจของเธอหนักขึ้นทุกที นี่คือความฝันใช่ไหม แต่ทุกอย่างสมจริงเกินไป กึก กึก เสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังขึ้นจากข้างหลัง มิลินสะดุ้ง หันไปมองทันที แต่ไม่พบใคร หัวใจของเธอเต้นรัว เธอกำลังถูกจ้องมอง เธอกำลังถูกตาม เธอรีบก้าวเดินไปข้างหน้า แม้จะรู้สึกเหมือนบางอย่างไล่ตามเธอมาติดๆ เมื่อเข้าใกล้ประตูนั้น เสียงสะอื้นแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากอีกด้าน มือของเธอสั่นละลิก เมื่อลองแตะลูกบิดประตู อย่าทิ้งข้า เสียงกระซิบดังแทรกเข้ามาในหัวของเธอ เธอเบิกตากว้างก่อนจะรวบรวมความกล้า แล้วเปิดประตูออก ภายในห้องนั้นคือดาดฟ้าของอาคารเก่า ที่เคยเห็นในภาพอดีต ลมพัดเอื่อยๆ แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดเงายาวไปทั่วบริเวณ ขอบฟ้าเป็นสีส้มอมชมพู แต่มันให้ความรู้สึกเงียบเหงาจนใจหาย และที่ดาดฟ้าเด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ เธอหันหลังให้ มิลินจำได้ทันที หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอ มิลินเอ่ยเสียงแผ่ว เด็กหญิงคนนั้นค่อยๆหันมามอง ใบหน้าของเธอซีดเซียว แต่ยังคงมีรอยยิ้มจางๆ เจ้าจำข้าได้แล้ว มิลินขมวดคิ้ว จู่ๆก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ดวงตาของเด็กหญิงยังคงเป็นสีดำสนิท แต่มันไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเหมือนก่อนหน้านี้ มีเพียงความเศร้า เธอเป็นใครกันแน่ มิลินถาม เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยอย่างแผ่วเบาว่า ข้าเป็นเพื่อนเจ้า เคย เด็กหญิงพยักหน้า ก่อนจะหลับตาลง ข้าเคยมีชีวิต คำพูดนั้นทำให้มิลินเย็นวาบไปทั่วร่างกาย หมายความว่า ใช่แล้ว เด็กหญิงแสยะยิ้มจางๆ ข้าตายไปแล้ว ลมแรงขึ้นราวกับตอบรับถ้อยคำนั้น มิลินรู้สึกเหมือนพื้นดินกำลังไหว แต่ฉันจำเธอไม่ได้เลย มิลินพูดด้วยความสับสน ทำไมถึงลืมเธอไป เด็กหญิงจ้องตาเธอก่อนจะก้าวมาใกล้ๆ เพราะเจ้าเลือกที่จะลืม มิลินสะอึก ไม่จริง ฉันไม่เคยคิดจะลืมเธอ เด็กหญิงถอนหายใจแผ่วเบา ก่อนจะยกมือขึ้น นิ้วเรียวของเธอแตะหน้าผากของมิลินเบาๆ และทันใดนั้นภาพความทรงจำก็ถาโถมเข้าสู่จิตใจของเธอ เธอเห็นตัวเองตอนเด็ก เล่นหัวเราะกับเด็กหญิงคนนั้น พวกเธอสนิทกันมาก มากจนเสียจนมิลินเคยคิดว่าเด็กคนนี้เป็นเหมือนพี่น้องแท้ๆของเธอ แต่แล้ววันหนึ่งเด็กหญิงคนนั้นหายไป ไม่มีใครพูดถึงเธออีก ไม่มีใครจำเธอได้ รวมถึงตัวมิลินเอง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มิลินพึมพำ น้ำตาไหลออกมา โดยรู้ตัว เด็กหญิงยิ้มบางๆ ความจริงที่ถูกฝังไว้ เจ้าต้องเป็นคนขุดมันขึ้นมาเอง ซึ่งคำพูดนั้น ร่างของเด็กหญิงก็ค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม มิลินพยายามยื่นมือออกไปไขว่คว้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แต่ทุกอย่างกลับค่อยๆมืดลง และแล้วเธอก็ลืมตาขึ้นมาในห้องของตัวเอง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องเข้ามาทางหน้าต่าง มิลินหอบหายใจ มือของเธอสั่น มันคือความฝันหรือความจริง เธอขยุมผ้าห่มแน่น ก่อนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในมือ เธอเปิดออกดูสร้อยข้อมือผ้าที่หายไปเมื่อคืน กลับมาอยู่ในมือของเธออีกครั้ง หัวใจของมิลินเต้นแรง เด็กหญิงคนนั้นไม่ได้หายไปจริงๆ ความจริงที่ถูกฝัง เธอพึมพำ เธอรู้แล้วว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะคะ ว่าชอบหรือไม่ชอบ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ